สวัสดิการไง ถ้ามาอยู่ในในชาวโศกแล้วต้องอ้าวต้องมีโรงพยาบาลดูแล อ่าแล้วต้องมี รถไฟฟ้ารถเข็นไฟฟ้าอ่า เนี่ย ดูที่ว่าได้รถเข็นแล้วเนี่ยจะติดสบายไม่ทำการทำงานไหม <laughs> เออ เนี่ย มัน ภาวะของผู้อายุยาวเนี่ย ชาวโศกเราเนี่ยเป็นภาวะที่เป็นตัวอย่างให้ข้างนอกเขา แต่ข้างนอกเขาก็ยังไม่ใส่ใจสนใจเลยนะ มีแต่เขาพยายามเตรียมตัวเตรียมตัว วิธีการเตรียมตัวเขาเขาทำไง ฮะ วิธีการเตรียมตัวเขาก็เอาผู้อายุยาวเนี่ยมาแต่งชุดนักเรียนใหม่ไปเรียนหนังสือ นะ ได้ใครได้ไปกับเขาบ้างเนี่ย ได้ไปไหมยายเจียมอ่ะ แต่งแต่งกระโปรงนักเรียนนักเรียนเสื้อขาวแล้วก็ไปเข้าโรงเรียนอีกอ่ะ เออ คือ คือวิธี วิธีการเตรียมตัวของเขาที่จะให้ผู้อายุยาวเนี่ย นะว่าสังคมมันจะกลับไปเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นจะทำตัวยังไง แต่พวกเรานี่โอ้โหทำกับข้าว ปลูกผักเด็ดผัก อ่า ปลูกผลไม้ เออ อ่า ถ้าเรื่อง อะไรอีก เรื่องทำเกษตรต้องยกให้ยายเจียมใช่ไหม อ่า ถ้าเรื่องมีน้ำใจต้องยกให้ยายดวงจันทร์ใช่ไหม เข้าครัวอยู่เรื่อยใช่ไหม ไปช่วยตรงนั้นตรงนี้ อยู่เรื่อยเลย นั้นยายดวงจันทร์จะต้องไปฟื้นความหลังเก่าที่แดนรวมใจนะยายดวงจันทร์นะ ไป ไปฟื้นความหลังแล้วก็ลองไปกดนั่นกดนี่ดูนี่นะดูที่มันจะมันจะมันจะได้ไหม ไปนั่งประจำเป็นแคชเชียร์กดคอมพิวเตอร์ ขายของอ่ะ อ่า ใครมีเรี่ยวมีแรงหนุ่มๆให้ก็ให้เขาไปจัดของขึ้นชั้นไป นะเราก็ไปนั่ง ดูที่จะรับเงินทอนเงินถูกไหมนะ อ่าอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เมืองก็ไปทำไร่ทำนามาเลี้ยงเพื่อน เนาะ เนี่ยสังคมสูงวัย เห็นไหมพวกเราเนี่ยพวกเราเนี่ย ถ้าปฏิบัติธรรมของพระเจ้าแล้วเนี่ยเราจะเป็นอย่างเงี้ย ต่อให้เป็นเด็กๆก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นคนขยัน นะก็จะเป็นคนมีศีล นะ ไม่เบียดเบียนไม่ไปทำร้ายสัตว์ ไม่ไปเบียดเบียนใครๆเลย นะเป็นวัยรุ่นพวกเราก็เป็นวัยรุ่นที่ เอาภาระ นะช่วยงานนั่นงานนี่ไม่ใช่นั่งกินนอนกินแบมือ ดูข่าวเมื่อวานเนี้ย กินเหล้า เมาขับรถไปชนคนอื่นเขา พอไปชนแล้วก็ไม่ยอมลงจากรถเลยบอกว่าฉันเป็นลูกนายพลนะ มาจับฉันเนี่ยฉันจะเอาเข้าปลดย้ายให้หมดเลยตำรวจพวกนี้ นะ น่ะคือวัยรุ่น ของสังคมโลกีเขาเป็นงั้นนะ นะแต่วัยรุ่นของพวกเราเนี่ยโอ้อ่อนน้อมถ่อมตัว กินดีรับใช้ เอาภาระ ใช่ไหม เนี่ย ฮะ เออขับรถพระ เออไปต่อยเขาอีกโอ้โหเปิดประตูรถลงมาเดินอาดอาดเป็นนักเลงเลยนะ <laughs> แล้วไปชกต่อยเขาอีกเออเนี่ยเห็นไหม คือสังคมโลกีเขาก็จะคิดแบบโลกี เขาจะไม่มีศีล เขาจะไม่มีศีล ไม่มีการสำรวมสังวร อยากพูดอะไร เขาก็พูดเห็นเลยถ้าใครมาดู มาดูการอภิปราย การอภิปรายของ รัฐสภาเนี่ยเห็นเลยเอ๊ะเราไอ้สสทำไมก็ถึงพูดอย่างนี้นะ โกหกหน้าตาเฉยพูดบิดเบือน เฉยทำคือเขาไม่อาย เขาไม่มีความละอาย เนี่ย ถ้าเขา ไม่คบสัตบุรุษ เขาจะไม่ฟังสัจธรรม พอเขาไม่ฟังสัจธรรมเขาจะไม่เกิดความศรัทธาในศาสนา พอไม่เกิดความศรัทธา เขาก็ไม่ต้องถือศาสนาพุทธ เขาก็ไม่ระวัง เนี่ยเขาก็ทำได้หยาบๆเป็นสสผู้ทรงเกียรติ เขาก็ยังโกหกได้หน้าตาเฉย บิด ผิว นะกะล่อน จะพูดหนักๆก็แหม พูดแบบให้ ดำเป็นขาวขาวเป็นดำนะอย่างเงี้ย เขาพูดได้อย่างไม่มีหิริไม่ไม่มีโอตปะเพราะว่าจะมีหิริมีโอตปะได้มันต้องเกิดศรัทธาศรัทธาแล้วมันต้องถือศีล นะ ต้องสำรวมอินทรีย์ อ่า มันถึงจะเกิดหิริเกิดโอตปะได้ถ้าไม่มีศีลเก่งขนาดนี้ อนุโลมหน่อยได้ไหม กินข้าวมื้อเดียวยังไม่ได้ อ่า จะอนุโลมให้ได้ยังไง นะ ขอกินเครื่องดื่มสักแก้วได้ไหม เอา ดื่มแก้วหนึ่งมันก็หิวกลางคืนขอผลไม้อีกสักลูกได้ไหม มันยังหิวอยู่ก็ขอข้าวต้มสักจานได้ไหม เอามันก็ยังหิวอยู่ขอข้าวสวยกันแล้วกัน ใช่ไหม ก็อนุโลมปฏิโลมไป อาตมาก็เป็นอย่างนี้อ่ะ ถึงมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะเขาอนุโลมปฏิโลมให้นี่แหละมาถึงมาอยู่มาได้ถึงทุกวันนี้ นะ อ่า พอเราเข้มแข็งเราแข็งแรง เกิดหิริเกิดตปะจิตใจแข็งแรงแล้ว นะสร้างวิถีชีวิตใหม่ได้แล้ว ทำวิธีคิดใหม่ได้แล้ว เราก็อยู่แบบนี้ได้อย่างปกติธรรมดาสามัญ ไม่กินเนื้อสัตว์ก็ไม่เห็นต้องเดือดร้อนเลย นะไม่ต้องกินอร่อยก็ไม่เดือดร้อน กินจืดๆก็ได้ นะอ่า ถึงกินจะอร่อยอยู่แต่เวลากินทีไรเราก็พยายามทำใจในใจว่าเรากินเพื่ออยู่นะเราอย่าอยู่เพื่อกิน ถ้าเราอยู่เพื่อกินเราจะโมหะเราจะหลงงมงาย ในอาหาร ก็บอกก็สอนตัวเองไปอย่างเงี้ย นะอันไหนผิดเราก็ทำให้มันถูก ยอมรับความผิด ที่เราผิด แล้วก็แก้ไขปรับปรุงใหม่ อย่างเงี้ย นะ พฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมของอริยชน รู้ผิด ยอมรับผิดแล้วเปลี่ยนให้มันถูก แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมเนี้ย อาตมาเชื่อว่าเขารู้ว่าอันไหนถูกผิด แต่เขามี ธงของเขามีเป้าของเขามัน เขาจะไล่เผด็จการแหละเพราะฉะนั้น อันไหนที่จะมา ทำให้เผด็จการ ล้มหายตายจากไปเลยเขาทำได้ทุกอย่าง โกหกก็ได้ ปั้นน้ำเป็นตัวก็ได้ นะพูดดำให้เป็นขาวก็ได้พูดขาวให้เป็นดำก็ได้ เนี่ยฟังรัฐสภานี่ยิ่งชัดเจนมากเลย นะคนที่อยู่ในสภา โอ้ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่จบสูงๆกันทั้งนั้นเลยนะ เออแต่ทำไมโกหก ไปได้แบบไม่เกรงอกเกรงใจประชาชน นะเออ เนี่ย มันน่ากลัวมากมันสยดสยองมากถ้าเราเป็นคนแบบนั้น พอฟังเขาแล้วอู้เราจะเป็นคนแบบนั้นไหมเนี่ย เราก็ต้องคอยอบรมจิตอบรมใจตัวเองอย่าเป็นอย่างนั้นเด็ดขาดเชียวนะ เราเอาอยู่ง่ายๆกินง่ายๆพูดง่ายๆคิดง่ายๆพอแล้วใครอยากคิดมากกว่านี้ไปคิดเอา แล้วคิดง่ายๆแล้วก็ทำแค่นี้แหละ ทำได้เท่าที่เราทำได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เห็นต้องทำ ใช่ไหมเฮียเมือง นะ อุตส่าห์ไปขอดายหญ้าแล้ว ท่านบอกว่าก็พอแค่นี้แหละโยมเมือง อย่าไปได้หมด <laughs> อุตส่าห์ไปได้ให้แล้วยังบอกให้พออีกพอแล้ว <laughs> เออ อุตส่าห์ไปอาสา เป็นจิตอาสาจะไปทำความสะอาดให้ ยังบอกให้พออีกนะ สมณะนี่เนาะ ในเมืองเนาะ เออเนี่ยเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเอามาทบทวนมาอ่านจิตอ่านใจเรานะสิ่งที่สมใจเรา แล้วเราก็ยินดีในสิ่งที่สมใจเราอันเนี้ย น่ากลัว น่ากลัว แต่สิ่งที่ ไม่สมใจเราแล้วเราก็ส่วนมากจะรู้นะสิ่งไหนไม่สมใจ จะรู้ตัวเองได้ไว รู้ตัวเองได้ไวแล้วมันก็จะ ไม่ชอบใจนี่มันคอยมันคอยดูตัวเนี้ยตัวไม่ชอบใจตัวเนี้ยมันต้องคอยดูตัวเนี้ย นะอ่า เนี่ยตัวเนี้ย ปฏิฆะสัญญาเนี่ยมันอยู่ ขั้น อรูปฌานมันต้องข้ามฌานไปก่อนอ่ามันธรรมดา เรายังไม่ถึงขั้นมีฌานแก่กล้ามันก็ต้องปฏิฆะมันก็เป็นธรรมดา ไม่ชอบอกชอบใจมันก็เป็นธรรมดา เนี่ย เห็นไหมยายเมือง โอ้ฉันโมโหฉันถือสาเขาอยู่เรื่อย อย่างนั้นอย่างนี้เอา โอ้โหยายเมืองบรรลุธรรมมีฌานแก่กล้าแล้วยังไง ยังเลยมันก็ต้องมีปฏิฆะ สัญญาปฏิฆะเป็นธรรมดา นะเออเอานิวรณ์ให้ได้ก่อนเถอะคอยสำรวม สำรวม ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราให้ได้ก่อนเถอะ กินน้ำพริกก็ ก็กินอย่างสำรวม กินได้แต่กินอย่างสำรวมกินยังไง อ่าเห็นไหม ทำอะไรก็ตามเราให้สำรวมสังวร อ่า ไม่ใช่ว่าอะไรก็ผิดหมด นะ นะทำสัตว์ตายแล้วโอ้โหฉันทำผิดศีลแล้ว อย่างเงี้ย นะผิดไม่ได้ มันมีบ้างเราแต่เราต้องไม่เจตนาไปทำให้สัตว์ตาย เราไม่เจตนาที่จะไปเบียดเบียนสัตว์ เราไม่เจตนาเลยที่จะไปเอาเปรียบเพื่อน เจตนาเราไม่มีเลยความคิดที่เอาเปรียบไม่มีเลย แต่เราทำตามเหตุตามปัจจัยของเราเท่านั้น ฮะเหตุปัจจัยมันเป็นอย่างนี้เราก็ทำได้ขนาดนี้ เหตุปัจจัยเป็นอย่างนั้นเราก็ทำได้ขนาดนั้น นะอ่า แล้วเราก็ไม่ต้องไปทุกข์กับมันทำไม่ได้ ทำได้เราก็ไม่ต้องไปโอ้โห ดีอกดีใจล่าซ่าจนคนอื่นเขาหมั่นไส้ ไม่ต้อง วางเฉยได้ อย่างเงี้ย เนาะ อ่า รู้ความจริงตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยอ่านจิตอ่านใจตัวเองอยู่ตลอดอย่างเงี้ย นะ อ่า เดี๋ยวมันสักวันมันก็ได้แม้แต่ปฏิฆะมันก็จะไม่มี อ่า นะ เหมือน อยู่อย่างนี้มีความผาสุกอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน อ่า เขาชวนไปไหนก็ไป นั่งรถเล่น ใช่ไหมอ่าเขาชวนไปร้านค้าก็ไปร้านค้า ให้ช่วยทำอะไรบอกมาอ่อนน้อมถ่อมตน ยายประดับพาไปนาก็ไป <laughs> เกี่ยวข้าวไม่ได้ก็นั่งมองกันไป อ่า ก็โทรมาบอกทางนี้ข้าวเกี่ยวได้แล้ว ท่านมาเกี่ยวข้าวน้อย อืมไม่เห็นยากเลย มันเกี่ยวไม่ได้ไม่มีใครไปเกี่ยวเลยก็ปล่อยให้มันร่วงอย่างนั้นแหละ ปีหน้าจะได้ไม่ต้องหว่านอีกไม่ต้องปลูกอีกมันจะได้งอก เห็นไหม เออง่ายจะตายไป แล้วทำได้ถ้าที่เราทำได้ อ่าเกี่ยวมากว่าได้ก็เกี่ยวเอาน้อยๆเอาไว้ตำกินที่นา อ่าเดี๋ยวไม่มีข้าวกินอุตส่าห์ปลูกแล้ว เห็นไหม อ่าปลูกผักแล้วปลูกถั่วแล้วปลูกฟักแล้วปลูกอะไรแล้ว หนูกินหมดอ่ะก็แบ่งมันกิน มันไม่เหลือไว้ให้เราก็ไม่เห็นเป็นไร ได้บุญเองติดหนี้ข้าแล้วเจ้าหนู นะ <laughs> เองติดหนี้ข้าแล้ว เดี๋ยวเองต้องมาชดใช้ข้า กระลอกกินมะพร้าวหมด แต่มานาไปท่านเอ้ยกระลอกกินหมดแล้ว ท่านไม่ได้ฉันแล้วมะพร้าวก็ไม่เห็นเป็นไรไม่ได้ฉันมะพร้าวก็ไม่ตายท่านหน่อย นะ ก็ฉันอย่างอื่นก็ได้ อ่า มีอยู่แล้วอย่างใดอย่างหนึ่งต้องมีอยู่นั่นแหละเนี่ย แล้วส้มส่งหมดหรือยัง ส้มเขียวหวานน่ะ ส้มเขียวหวานสุกหมดหรือยัง เหี่ยว ต้นอยู่ริมคลองอ่ะต้นอยู่ริมคลองอ่ะ โอ้พฤศจิกานู่นนะโอ้โห ดกเลยนั้นน่ะ ดกมากเลยต้นนั้นน่ะ เออ เนี่ยถ้า ถ้าส้มเขียวหวานนะตลอดแนวคูนั้นแซมมะพร้าวไปสลับสับหว่างมะพร้าวไปนี่นะโอ้โห เหรอ โอ้ยมีคนดูแลเนาะเสียดายนะ เดี๋ยวให้พ่อเจิงเปิงปู่เจิงเปิงไปตอนปลูกใหม่ โอ้โห ใครจะไปคิดว่าส้มเขียวหวานปลูกได้ลูกสวยขนาดนั้น สี่ต้นแล้ว โอ้ เนี่ย เห็นไหม ขยายไปเรื่อย รับรอง ส้มเขียวหวานนี่จะ อาจจะเป็นทำให้คนได้งงว่าที่นั่นปลูกส้มเขียวหวานได้เป็นสวนๆเลย มะพร้าวเอ่ย ส้มเขียวหวานเอ่ย ส้มโอเอ่ย ที่แน่ๆชมพู่กินไม่หวัดไม่ไหวใช่ไหม ต้องปล่อยให้ทิ้งเลยชมพู่อ่ะ โอ้ ไม่ได้กินเลย หนอนกินหมด ดีหนอนจะได้เป็นหนี้เรา อ่า ปล่อยให้มันกินไป เนาะ เนี่ย อุดมสมบูรณ์มากเลยนะ อ่า สุดยอดมาก นะ ต่อไปเราก็เป็นผู้อายุยาวที่ดูแลหญ้าไปแล้วก็ชื่นชมผลไม้ไป ชื่นชมผักไปเนาะ อ่า ชื่นชมข้าวไป ระวังอ่ะ ชื่นชมข้าวมากๆอ่ะ ข้าวงามมากเกินไม่เลยรวงเลยนะ ล้มแล้วแล้วมาออกรวงเลยนะข้าวอ่ะ งามมากเกินอ่ะ อ่า ได้ข่าวว่างามมากเลยนะ มากเกิน ยื่นมือไงเหรอ โอ้โห เนี่ย นี่คือพลังสามัคคีของพวกเรานะ ความมีน้ำจิตน้ำใจที่ไปช่วยกันดำนะ แถมมีทีมที่จะไปดูแล มันต้นไม้ก็รู้สึกได้ ไม่ใช่เฉพาะต้นไม้นะ นักวิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์ถึงขั้น เอาน้ำใส่แก้ว แก้วนี้สองแก้วเอามาตั้งคู่กัน แก้วนี้เขาไปด่าทุกวัน ไปด่าทุกวัน ส่วนอีกแก้วหนึ่งไปพูดดีด้วยทุกวัน น้ำนะ น้ำใส่แก้วนะ เขาพิสูจน์ เขาพิสูจน์ แล้วเขาเอาน้ำในแก้วเนี่ย มาส่องดูผลึกน้ำ เอาส่องกล้องดูผลึกน้ำ อ่า ปรากฏว่าแก้วที่ถูกด่า ผลึกน้ำจะสับสนวุ่นวายนะ มั่วไปหมดเลย แต่แก้วน้ำที่พูดดีด้วยทุกวัน น้ำจะเป็นผลึกที่สวยงามมาก ทำไมเขาพิสูจน์น้ำ น้ำไม่มีชีวิตนะ แต่มันรับรู้ได้จากวิญญาณจากเสียงของเราเนี่ยที่พูดลงไปเนี่ย น้ำเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาพิสูจน์น้ำเนี่ยเพื่อที่จะบอกให้พวกเราได้รู้ว่า คนก็เหมือนกัน คนร่างกายเรานี่เปรียบเสมือนแก้วน้ำ เลือดนี่คือน้ำ ถ้าจิตใจวิญญาณเราไม่เครียด ไม่คิดชั่ว ไม่ทำชั่ว เลือดในร่างกายเรานี้มันก็จะเป็นผลึกที่สวยงามมันจะบ่งบอกออกมาทางหน้าตาว่ามันก็จะสดชื่นเบิกบาน หน้าตาเบิกบาน คือยิ่งลดกิเลสได้มากเนี่ย ความเป็นพุทธะ ที่อยู่ในใจเราเนี่ยมันจะมีผลต่อเลือด ต่อร่างกายต่อผิวพรรณต่อทุกอย่างของตัวเรา ที่นักวิทยาศาสตร์เขาไปพิสูจน์แก้วน้ำเนี่ยเพื่อที่เขาจะบอกให้คนทั่วไปได้รู้ว่า อารมณ์นี้คือ ความสำคัญจิตใจอารมณ์ของเราเนี่ยคือความสำคัญ ที่จะมีผลทำให้ ร่างกายและอวัยวะต่างๆของเราเนี่ยมันเกิดผลดี นะ อ่ะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องจำไว้เลย ในเมืองก็อย่าไปโมโหให้ ยุงมาก แต่ดาย่าก็บ่นให้ยุง ยุงมันเยอะ เห็นไหมอ่า อุตส่าห์ไปเอาบุญแล้วนะ เออเอาบุญไปเอาบุญไป ยุงเยอะก็บ่นให้ยุงหงุดหงิดกับยุงอย่างนี้นะ แทนที่จะได้เต็มร้อยกับถูกบั่นทอนไปแล้ว ถูกชักบุญออกไปแล้วชักกุศลออกไปแล้ว เห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นทำยังไงเราจะทำใจให้ดีๆนะอ่ามีความสำรวม นะ ทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายของเราทางใจของเราเนี่ยแหละนะอ่า ทำใจในใจยังไงเนี่ยถ้าเรามีศีลเป็นตัวกำกับ มีขอบเขตแล้วเนี่ยแล้วเราคอยสำรวมในศีลเหล่านี้ นะมันจะทำให้เรา ใจของเราแยบคาย อ่าเรามีศีลแล้ว ก็คือเอาศีลมาไว้ในใจแล้วแสดงว่าเราทำใจในใจของเราไว้แล้ว อย่างเนี้ยวิธีจัดการกับนิวรณ์ใช้ชีวิตอย่างนี้แหละได้ยากอย่างนี้แหละ อ่าดูแลนาดูแลพืชผักอย่างนี้แหละดูแลสวนอย่างนี้แหละ นะ อ่าทำกับข้าวนี่แหละปัดกวาดเช็ดถูนี่แหละทำพวกนี้แหละก็คือการสำรวม สำรวมการทำในสิ่งดีๆพูดในสิ่งดีๆคือการสำรวม ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำอะไรเลย ทำ ทำ แต่จิตไม่มีอกุศลเลย มีแต่เป็นผู้ให้มีแต่อยากให้มีแต่จิตดีๆกระลอกกินก็ สาธุกระลอกที่มาช่วยกิน ยุงกัดก็ โอ้โหมีโอกาสได้ บริจาคเลือดหนึ่งหยด มีวิธีคิดอย่างนี้เสมอเสมออย่างเงี้ย ก็คือการสำรวมสังวร มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในใจเราอย่างเงี้ย นะ พิสูจน์ได้นะ ในเมืองยุงกัดเราเนี่ยปกติมันจะคันถ้าอารมณ์ไม่ดีมันจะคันมาก ถ้าไม่ถือสามันตั้งใจบริจาคให้มัน อาการคัน หายปิดเลย ทำใจดี อารมณ์ดีร่างกายแข็งแรงจะมาหลั่งสารมาจัดการอาการคันอาการเจ็บอาการปวดอาการพวกนี้ได้เลย พิสูจน์ดูได้พวกเราลองพิสูจน์ดูได้ ทำใจให้ดีคิดในทางให้เป็นสมาธิมันจะ เอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้ ยาที่ดีที่สุดก็คือจิตใจที่ดีงามที่เป็นกุศลนะ อ่าเนี่ยฝากให้พวกเราคิดฝากให้พวกเราได้ฝึกทำจิตทำใจไม่มีอะไรสมใจ ถ้าแดดร้อนก็ให้นึกถึงยายหาน นะ อ่า ไม่สนใจเลย ทำแต่ดีอย่างเดียวจิตใจโอ้โหแข็งแรงจริงๆอายุเท่าไหร่ไม่รู้ยายหานเนี่ย นะยายหานอายุเท่าไหร่ นะน้อง นายหานอายุอายุเท่าไหร่แล้ว แปดสิบเก้าแล้วโอ้โห เนาะแปดสิบเก้าแล้วยายเมืองเก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าเอ็ดจะเข้าเก้าสองแล้วใช่ไหม สุดยอดเห็นไหมนี่คือสังคมสูงอายุของนักปฏิบัติธรรมของชาวอโศก แล้วไม่หยุด ทำตลอดแต่ถ้าเป็นสังคมโลกีกลับบ้านไปเลยนะใครจะกลับบ้านไปอ่ะนี่ไปเปล่ายายดวงจันทร์ โยมลีโยมยุรีไปว่ากลับบ้านอ่ะ รับรองลูกหลานก็อย่าทำอะไรเลยให้อยู่เฉยๆให้กินให้นอนอยู่เฉยๆตายไว โรคภัย สุดท้าย บำรุงบำเรอดีมาก สุดท้ายจะไม่ได้นอนในโรงพยาบาลแล้วสายระยงระยางเต็มไปหมดทรมานทรกรรม วิบากกรรมแต่พวกเรานี่มีอะไรทำทำมีอะไรให้ช่วยช่วยโอ้ดีจังเลยมีความสุขมากในการทำงานในการได้ช่วย ใครจะพูดกันแนะกันแหนใครจะพูดกันแนะคนนี้ ไม่ได้ว่าเรานี่ เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นท่าหน่อย นะถึงเป็นก็โอ้โหขอบคุณมากเลยเพิ่งรู้ตัวนะเนี่ยว่าโอ้เราเป็นอย่างนั้นเหรอเนี่ย พิจารณาโดยแยบคายแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้มันดีงามไปเรื่อยไม่ต้องไปโมโหไม่ต้องไปโกรธใครนี่คือสุดยอด ทำไม่ได้นี่คือสังคมผู้สูงอายุแบบ ชาวอโศกแบบนักปฏิบัติธรรมแบบชาวพุทธ ทำไม่ได้อย่างนี้ เมื่อเช้านี้ถามยายม้วน ยายม้วนเบื่อไหมอยู่บ้านเนี่ย ยายม้วนไม่เบื่อครับ หัวเราะ <laughs> โอ้โห นะนี่คือสังคมผู้สูงอายุของเรา ต้องให้เป็นอย่างนี้นำหน้า ข้างนอกเขาไปไกลแล้ว ดูเขาจะเป็นยังไงทุกวันนี้เขาก็โอ้ เห็นแล้ว นะอย่างหนุ่มนักร้องช่องเจ็ดที่ถูกตำรวจจับที่ไปขับรถชนเขาเนี่ยแม่เนี่ยโอ้โหกันเลยนะไม่ให้มายุ่งด้วยนะกันลูกไว้เลยนะ โอ้โหร้องไห้ตำรวจมาจับลูกไม่ให้เป่าแอลกอฮอล์ไม่ให้อะไรที่พวกเราดูเนี่ย นะ มันรักลูกยังไง ลูกทำผิดแล้วไม่ยอมให้รับผิด จะขู่เขาอีกจะย้ายทั้งโรงพักนะ ดูดิ แม่ รักลูกผิดๆแล้วประคบประหงมจนลูกเสียคนหมดแล้วในสังคมทุกวันนี้ นะ ทำอะไรไม่เป็น เนี่ยสังคมมันจะแย่ เหมือนพวกเราจะ ก็คงไม่อยากออกไปไหนเนาะอยู่นี่แหละ อ่า เนี่ยอย่างโยม เป็นตัวอย่างให้เราเดี๋ยวเราก็ไปนอนในโรงเหมือนกัน เนี่ยความดีความงาม ที่ทำมาสุดท้ายมันก็ ไปกับเราแต่สมบัติไม่ไปกับเรา เห็นไหมตัวอย่างเนี้ย อ่า เจอโยมที่วังน้ำเขียวนี่ โอ้โหโยมธรรมนะรถไปจอดนี่โยมทักทายดีมากเลยเนี่ย อ่า เพราะฉะนั้นทำยังไงเราจะเป็นคนแบบนี้ เห็นยายเมืองแหละเจ๋งคนหนึ่งเลยเห็นแขกไม่ได้ละโอ้เข้าไปรับแขกละ สุดยอด ยายหาน ทนแดดยายเมืองรับแขกน่าใครมีน้ำใจไปช่วย ตรงไหนเขาเดือดร้อนร้านค้าเดือดร้อนไปช่วยเดือดร้อนโรงครัวเดือดร้อนไปช่วยโรงครัว สุดยอดเห็นไหมสังคมผู้สูงอายุของเรา ฉลาดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยขับเคลื่อนสังคมไปได้เป็นตัวอย่างให้กับสังคมข้างนอกเขาได้เนาะ อ้าวฝากชื่นชมพวกเราทุกคน
กราบขอบพระคุณค่ะ เจริญธรรมสักทีค่ะ